แก้ตัว
ใช่ เดี๋ยวผมตีกลองว่า
นะคะเพราะว่าหนูต้องใช้คีย์ของหนู
อุ้ยค่ะลูก
จะดูว่าพี่โตช่วยได้หรือเปล่าไอ้น้องโตช่วยน้องนัทได้หรือเปล่า
เออครีเอทีฟอยู่ที่ใครคะลูก เฮ้ยตกใจ
พี่พี่พอตั้งอองตั้งเปิดไม่ออกเมื่อกี้ของพี่แบ่งหมด
เปิดได้ไหมลูก
เอาตะกี้มาของต้นนี่
มีไหมของในของลูกโป่งมีไหมลูก
ไม่ได้ของของใครคะ
ของลูกโป่ง ไม่ได้เปลี่ยน
มีพระแพงเปลี่ยนคีย์คนเดียว
อุ้ยได้น่ารักเนอะหมี
อืม
แมงบี
ฮะ
ลืมลืมมันปิดตา
ดีค่ะ
เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปหรือหายใจขอใหม่ พูดอะไรออกไปใช่ไหม
สั้นเบาๆค่ะอะไรออกไป โอ้เหมือนมากเหมือนมากคนนั้น เอานั่งลูกพระแพง หายใจนะลูก
เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปเคยไหมบางทีคำพูดมันไม่ยอมตรงกันกับใจทันทีพยายามและไม่ว่าจะเตรียมตัวสักขนาดไหน เหมือนฉันเองที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริง และถึงแม้ข้างในพยายามพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง อย่างที่ตั้งใจ แต่มัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อาปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไร ไม่ต้องกลัวฉัน จะรักใคร ไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้ จะ ตลอดไป ฉันรู้ดีว่าบางทีมันก็ดูเหมือนน่ารำคาญแต่ฉันจะพยายามที่จะพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง
ถ้าจะย้ายสายตาต้องหมดประโยคแล้วไป
ให้หมดทั้งหัวใจ
ถ้าจะมองก็มองเลย แล้วก็มองย้าย
แต่ว่ามัน ก็เหมือนเคย
ดีย้าย
ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร
ดี
เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไป อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่า
ยืนอยู่ที่เดียวเลยอะค่ะ
ยังไม่รู้ว่า blocking เป็นยังไงเลยตอนนี้
ไหร่ ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจ ฉันจะเป็นอย่างนี้ จะ ตลอดไป แต่ว่ามัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็
ประโยคนี้สวยนะ
ไป
เออนี่ก็น่ารัก
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจ ฉันจะเป็นอย่างนี้ จะรักเธอตลอดไป จะย้ำด้วยคำคำนี้ ว่ารักเธอ ไม่ยอมรักใคร
อืม โอเค pause ไว้นิดนึงนะคะอ่ะเอาเลยค่ะคุณเจ
อ่ะ ก็ ยังจำเนื้อไม่ได้เหรอลูก
อะไรนะครับ
จำเนื้อได้ยังครับ
จำได้ครับ
อ๋อดูไม่มีอะไรก็
นั่นเหลือเพื่อความสบายใจ
อยากอยากจะบอกว่าไม่ก็ มันยังต้องปรับตัวเนาะก็คือว่าเดี๋ยวเอาสิ่งที่น้องโตมาถ่ายทอดให้วันนี้คุณเจว่านัททำได้อยู่แล้วล่ะคือช่วงแรกๆยังดูเกร็งไปหน่อยนึงแค่นั้นเองแต่พอตอนหลังก็ดู
อืมใช่
relax ขึ้นก็ดูสบายขึ้นเนาะก็ไม่มีอะไรก็ดูอยากให้ลองดูแล้วดูสบายๆกว่านี้หน่อยแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวเราก็ทำได้นี่เรากำลังปรับอยู่
อืม ใช่
อ่า
แต่พูดเหมือนกันเลย
ก็เหรอ
เพราะว่าเห็นแล้วเหมือนกับว่าช่วงตอน
<laughs> อืม
เอ หนึ่ง จะยังแบบว่ายังยังแบ่บเออแข็งแข็งแต่พอแบบขึ้น
ใช ใช่
เอ สอง แล้วก็ยาวมาก็ดีหมด นะคะ
เพราะว่าอย่างอย่างสมมุติว่าถ้ามาฟังมันเห็นภาพเลยอะครับที่ที่ที่ร้องไปแล้วมันยิ่งกว่าอธิบายอีกอะเออ
อืม
อืม
แล้วเอาตรงนั้นอะไปปรับใช้
อืม
อืม
คือมันก็รู้สึกว่าแบบคือเขาเล่นแล้วมันใช้อารมณ์นี่ครับแล้วเขาก็สามารถยืดคำบางคำได้แบบเปียโนเปลี่ยนจังหวะนิดหน่อย
อ่าพอมี ใช่ค่ะ
อืม
ทำให้ส่วนของเพลงมันเปลี่ยนได้แต่ว่า
อืมมัน
อืม
พอเราร้องกับ backing track มันไม่สามารถ
ก็ไปตามอารมณ์
ใช่ห้องมันชดชดชด
ค่ะ
แต่พวกลักษณะอ่าปกติเมื่อก่อนนะจะมีปัญหาเรื่องเวลาหายใจรอบรอบที่เมื่อกี้โตอยู่อะค่ะ
ครับ
ยังได้ยินเสียงหายใจดังแต่รอบนี้ไม่เป็นแล้วนะ
อืม
อืม
เออก็อาจจะแบบครูคิดว่าแค่เตือนตัวเองนะก็ก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เอ่ออารมณ์เพลงก็ก็ดีดีแล้วแต่ว่าอยากให้แบบ จะบอกว่าไงตอนนี้มันยัง
เดี๋ยวพอขึ้นเวทีแล้วคงเล่นเยอะขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะรู้สึกว่า
เออมันอยากให้แบบให้
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีใคร
ส่งมาให้เต็ม
ยังไม่รู้จะทำ
มาส่งด้วย
ที
อะไรดีไง
่
ยังไม่รู้จะไปบิ้วกับใครเนาะ
เออ นะแต่ว่าคงทำได้ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้ว
อืมไม่น่าเป็นหาอะไร
อืม โอเค
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก
พระคุณลูกพระคุณ
พักผ่อน